สวัสดีครับมื้อนี้นะครับได้มีโอกาสมาผสมงัวให้ อาจารย์เสถียรนะครับเพิ่นอยู่บ้านดงหมูนะครับ ครับบรรยากาศเป็นอยู่ขนาดครับหน้าเพิ่นติดภูนะครับ ภูเขานะครับในเขื่อนวังคำนะครับ นี่ก็ลูกซีไว้นะครับตัวผู้นะครับ ที่ผสมให้เพิ่นไว้ปีก่อนนั่นนะครับ นี่ก็ลูกซีไว้นะครับเพศเมียนะครับ ตัวนี้สีแดงเข้มดีนะครับ นี่ครับ อาจารย์ตัวนี้รู้ตัวเลยครับนี่ตัวหูยาวนี่ ตัวหูยาวนี่ครับ ลูกบักเผลอพ่อมัน โอ้งูพอพันนะครับนี่เห็ดเขาตัวนี้ ตัวนี้งูผสมจริงนะครับ งูผมมีประมาณสิบสิบกว่าโตนะครับนี่บรรยากาศตรงไฮตรงหน้าเพิ่นเป็นตะยูขนาดครับ ติดภูเขานะครับติดวังคำ นี่ครับนี่ ตัวนี้ลูกซีไว้แหละครับนี่ ลูกซีไว้อยู่นี่มีสามโตนะครับกับมีตัวนี้นะครับ เกิดจากแม่ดำนี่เด้ครับ แล้วก็ตัวผู้นี่นะครับ จากแม่ตัวนี้นะครับ ตัวผู้นี่ครับโอ้ยมันเข้าหลุดบ่พ่อนี่เอาเข้าเข้าเพิ่นเด้อนี่ ตัวนี้ก็ลูกซีไว้นะครับนี่ <laughs> นี่ลูกซีไว้สีดำครับนี่ นะครับ แม่เพิ่นมื้อนี้มาผสมแม่เพิ่นนะครับ อาจารย์ละเซอร์เพิ่นครับ โอ้เพิ่นสิใส่กาเลสนะครับ เค หกแปดนะครับ พอพันฮอตฮิตนะครับ ในขณะตอนนี้นะครับ ผสมกาเลสนะครับ แม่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 อยู่เฮือนกับกาเลสด้วยเนาะครับที่ใดๆเนาะ เอออีกแม่หนึ่งอยู่บ้านนะครับท้องกาเลสคือกัน ใกล้คลอดนะครับแม่นั่นได้สองร้อย สองร้อยแปดสิบสองมือแล้วเพิ่นว่านะครับ ครับงัวเพิ่น เป็นตะยูครับบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เขื่อนวังคำนะครับ นี่ครับลูกตัวนี้แหละงามสีใบผมเมียนี่ กับแม่ซ้ำนี่นะครับเบิ่ง ครับ ครับ ก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพจ ไอ้ YouTube เนาะช่อง YouTube ไอ้ ของงัวไทยบ้านนะครับ